นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลูกมะละกอก็จะหมุนบิด แล้วก็จะ ขาดลงมาแบบง่ายๆเลยครับ นี่นะครับ หากมะละกออยู่ไม่สูงอย่างนี้นะครับ หรือว่าต้นเตี้ยๆนะครับ การเก็บมะละกอก็คงไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่หากมะละกออยู่สูงๆอย่างข้างบนนี้นะครับ เวลาเราจะเก็บมะละกอก็คงต้องใช้ไม้สอยนะครับ ซึ่งปัญหาก็คือว่า เวลาสอยแล้วลูกมะละกอจะร่วงหล่นลงมาทำให้ลูกมะละกอช้ำนะครับ ซึ่งจากปัญหาดังกล่าวเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำวิธีการทำไม้สอยมะละกอแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรานำท่อ PVC อาจจะเป็นขนาดนิ้วครึ่ง นิ้วหนึ่งหรือ6หุ่นก็ได้นะครับเราจะผ่าออกเป็น4ซี่นะครับ โดยผ่าลงมายาวประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา ผ่าตัดแบ่งมาก็จะเป็น4ซี่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเจาะรูที่ด้านปลายของแต่ละซี่นะครับ ครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราหาวัสดุที่เป็นวงกลมนะครับ ให้ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 15 เซนนะครับ หรืออาจจะใช้ลวดนะครับ เอามาดัดเป็นวงกลมอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วเราจะมา มัดติดกับตรงปลายของแต่ละซี่นะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เราอาจจะตัดแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปต่อกับ ด้ามไม้นะครับ หรือว่าอาจจะใช้ ท่อ PVC แทนด้ามไม้ทั้ง เส้นเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไม้สอยมะละกอเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองสอยให้ดูนะครับ สมมติว่าผมต้องการสอยมะละกอลูกนี้นะครับ ผมก็แค่ใช้ไม้สอยนะครับ เสียบไปที่ ด้านล่างของลูกนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลูกมะละกอก็จะหมุนบิด แล้วก็จะ ขาดลงมาแบบง่ายๆเลยครับ นี่นะครับ เพียงแค่นี้เราก็ได้ลูกมะละกอลงมาแบบง่ายๆครับ แถมลูกมะละกอของเราก็จะไม่ช้ำ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ